สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะครับผมเนโตะ N N ชายและผสมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดต้นตาลนะครับผมวันนี้ ผมจะมาซื้อ อ่า ของขวัญวันเกิดให้พี่สาวคนหนึ่งนะครับ เป็นพี่สาวที่ ที่ผมรักมากคนหนึ่งนะครับผม เราจะได้อะไรตามไปดูกันเลยไป สวัสดีทุกคน วันนี้ก็เช้าอีกวันแล้วนะครับผมหลังจากเมื่อคืนเราไปตลาดเราไปอ่าตลาดต้นตาล เราไปหาของขวัญให้พี่สาวนะครับ ซึ่งเราก็ได้อ่า ไปดูกันว่าเราได้อะไร อีกสักพักพี่สาวจะขับรถมารับเราแล้วนะครับผม เราวันนี้เราจะพาพี่สาวไปทำบุญที่วัดนะครับผมไปดูกันว่าเราได้อะไร นี่ ที่เราของขวัญนะครับผมให้พี่สาวเรานะครับ ไม่รู้ว่าพี่เขาจะชอบจะชอบหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราไป หาพี่สาวกัน อีกสักพักพี่สาวคงมารับแล้วนะครับไปกันเลย ทุกคนแกมาแล้ว นี่รถคันนี้เลย ยาริสสีดำ สวัสดีครับ Happy Birthday ครับ
ขอบคุณค่ะ อะไรอ่ะ โห
Happy Birthday นะครับมีความสุขมากๆนะครับ ฮัลโหลทุกคน วันหยุดเอาสักหน่อยสักหน่อยวันนี้เราจะไป ไปไหนกันไปวัดกันนะครับผม แต่ไปวัดได้เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับว่าเราจะไปวัดไหนวัดไหนกัน โหลทุกคนตอนนี้เราก็ถึง วัดหนึ่งแล้วนะครับก็คือวัดปางกรูประภาชัยนะครับผม อยู่ที่ตำบลบัวใหญ่นะครับอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมแล้วเราไปดูข้างในกันนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหน ไปกันเลย ปรางกู่ประภาชัยนะครับผมแต่ก่อนก็คืออโลคยาศาสตร์นะครับสร้างเมื่อสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับผม ตรงนี้จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับข้างๆ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้เคยใช้อ่าในพระราชพิธีสำคัญ ของ ในหลวงนะครับผมล่าสุดก็จะเป็นอ่า ราชาภิเษกนะครับผมจะมาเอาน้ำที่นี่นะครับไป ทำพิธีนะครับผม
อ๋อฉันเพิ่งจอดรถขวางทางเพิ่นเพิ่น
<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่ พระธาตุขามแก่นนะครับผม ที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตรงนี้ที่ประดิษฐานนะครับ พระบรมสารีริกธาตุด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ในเราไป บูชาดอกไม้ธูปเทียนมานะครับ ต่อไปเราจะไปสักการะพระธาตุขามแก่นกันนะครับผมไปกันเลย อ่าไม่หลุดไปละไป โอเค
เอาว่า
นี่ตอนนี้เรามาให้อาหารปลานะครับผม ปลานิลหรือเปล่าพี่
คอหง
อืมเอาเลย โอ้ปลาเยอะมากทุกคน
มาก
ปลาเยอะมาก อย่าตกนะโทรศัพท์
เออจะดี แล้วกินทั้งตัวเลย อุ้ยปลาตัวทั้งมัน ตัวละโลเหมือน อุ้ยปลาหลุดแล้ว
ปลา
อ้าวปลาตัวใหญ่
โหปลาเยอะมาก โห กี่สิบโลน่ะ
ตัวใหญ่เกิน ปลาดุกแหม เธอดูสิ นี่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 
ปลาเยอะมาก โหปลาดุกตัวนี้ ปลาบึกก็มี มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ปลาดุก
โอ้ปลาเยอะมากทำไมสายแค่นี้ทำไมปลาเยอะจัง เขาไม่กัดกินกันตายเหรอ
อู้เธอดูสิ
โอ้ฝั่งนี้ก็เยอะ
ลูกกระป๋านิ่ม น่าจะได้ปูนจริง
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านซาวซีคาเฟ่นะครับทุกคน บรรยากาศดีมากเลยนะครับผม ถ่ายรูปเซลฟี่กันไปเนาะ บรรยากาศดีมากเลยครับเป็นร้านใหญ่มากครับมีห้องจัดเลี้ยงมีห้องคาราโอเกะนะครับผมมีทุกอย่างเลยเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บบรรยากาศกันเนาะตอนนี้เราสั่งข้าวกินก่อนเนาะตอนนี้หิวมากเลยครับ อืมอาหารมาแล้วนะครับทุกคนอาหารมาแล้ว ส้มตำนะครับผม ต้มแซ่บ อันนี้ลาบหมูทอดกรอบนะครับ แล้วก็ขนมจีนนะครับผม ว้าว อ่ะมุมนี้ได้นะ มุมนี้ได้นะ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อมณีแดงนะครับผม ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับตอนนี้ ด้านหลังเราโรยนะครับผม เราไปดูบรรยากาศกันนะครับ ดูคลิปเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยนะครับ บาย